กระเทียมจ้า พริกจ้า ใส่ลงไป ตำค่ะ มะเขือเทศ มะเขือเทศใส่ลงไปตำตำจ้า ปลาร้าจ้า เขย่า เขย่าใส่ลงไป น้ำปลาทิพรสจ้า ชูรสอิโยโนโมโตะจ้า มะนาวจ้า บีบน้ำใส่ ทั้งเปลือกจ้า น้ำผึ้งจ้า ใส่น้ำผึ้งลงไป อันนี้คือน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งแท้ แล้วก็คนคนคนให้น้ำผึ้งแตกกระจายจ้า ใส่แครอทอร่อยกับมะละกอสับลงไปจ้า ใส่ลงไปให้หมดจานเลยนะจ้า ใส่เลยไปใส่ไปเลยจ้า เทมาเลยจ้า ใส่ให้หมดเลยจ้า นี่แหละ กรอบๆแครอทมะละกอตำไปเรื่อยๆก่อน ใส่มะนาว หั่นมะนาวซี่เล็กๆใส่ลงไปจ้า พร้อมเปลือก หอมๆจ้า ให้มันหอมนะจ้า หอมมะนาว ให้ได้กลิ่นมะนาวนะจ้า แล้วก็ได้รสเปรี้ยวเพิ่มนิดหน่อยนะจ้า อืม แม่ค้าส้มตำ อืม เสร็จแล้วก็ชิมได้ แซ่บจ้า กินในครกเลยจ้า เสร็จแล้ว ข้าวเหนียวจ้ำหน่อย จ้ำข้าวเหนียว อืม อร่อย ขนมจีนก็ใส่ลงไปหน่อย อ่า กินขนมจีน ไม่ใส่ทั้งหมดเดี๋ยวเละนะคะ อ่า กินเท่าไหร่ก็ใส่เท่านั้น อืม พยายามทำส้มตำให้อร่อยนะคะเพื่อนๆ อืม วันนี้รู้สึกว่าทำอร่อยมากส้มตำ หมูทอด หมูสับ หมูสับปั้นทอด กินกับข้าวเหนียว กินกับข้าวเหนียวส้มตำ อืม อืม ข้าวเหนียวกินเป็นก้อน